รวมพิกัดร้านเด็ดจังหวัดน่าน อี พี สอง มาแล้ว คลิปนี้รวมมาให้ครบทั้งของคาวและของหวาน ใครมีแผนจะมาเที่ยวน่าน save ไว้ได้เลย พิกัดแรกเฮือนภูคา ร้านดังของเมืองน่าน เมนูที่ต้องสั่งเลยก็ต้องลาบหมูคั่ว เข้มข้นหอมเครื่องเทศมากๆ นอกจากนี้ก็ยังอร่อยอีกหลายอย่างเลย ทั้งจอผักกาด เชียงดาผัดไข่ ออเดิร์ฟเมืองกับน้ำพริกข่า และซี่โครงหมูทอดมะแขวน ร้านเนี้ยทุกคนชอบมาก ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย มาต่อกันที่พิกัดต่อไปอยู่ไม่ไกลจากร้านแรกเลย ชื่อว่าร้านของหวานป้านิ่ม ที่นี่เมนูกะทิคือดีมาก ไม่ว่าจะเป็นไอติมบัวลอยไข่หวาน ไอติมข้าวเหนียวมะม่วงและสาคูกะทิสด คือหวานมันอร่อยจนต้องสั่งเบิ้ลนะและพิกัดที่สามร้านเลอบัวตอง นี่คืออาหารเหนือร้านเด็ดของอำเภอปัว ที่เราว่าเด็ดเลยก็ต้องเป็นน้ำพริกอ่อง กับอ่องมันปูอันเนี้ยคือหอมและเข้มข้นมาก แค่จ้ำข้าวเหนียวลงไปก็ฟินแล้วนัวสุดๆ เอาดีๆที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยอะเป็นร้านที่ไม่ค่อยเห็นคนรีวิวแต่อร่อยมากจริงๆ และพิกัดสุดท้ายร้านเดอะวิวแอดกิ่วม่วง ร้านนี้มีอาหารให้เลือกค่อนข้างหลากหลาย ทั้งอาหารเหนือพื้นบ้านอย่างลาบกับไส้อั่ว หรือจะเป็นอาหารไทยรสแซ่บจัดจ้านก็มี อาหารฝรั่งอย่างพิซซ่าก็มา ไว้ถ้าใครจะมาเที่ยวน่านลองตามมาชิมกันนะ